ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามา ต้มข่าไก่ค่ะพี่น้องคะ ทำอาหารไทยกันเนาะ ต้มข่าไก่ใส่กะทิค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นเฮาก็สิเอาข่าตะไคร้ลงใส่หม้อก่อนค่ะเพราะว่ายายจิ๋มก็ตั้งหม้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะหั่นตะไคร้กับ ข่าลงไปก่อนค่ะ อ่า เอาใส่ไก่ลงไปค่ะหม้อกำลังเดือดค่ะพี่น้องคะ จากนั้นแล้วเราก็สิมา อ่าแกะหอมแดงล้างแล้วก็ทุบค่ะเพื่อที่จะเอาไปใส่หม้อค่ะพี่น้อง รากผักชีค่ะ อ่าตัดรากผักชีใส่ลงไปค่ะพี่น้องคะ ทุบแล้วเราก็สิไปใส่หม้อคือกันค่ะ มื้อนี้สิใส่เห็ดเข็มทองค่ะแทนเห็ดฟางเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพราะว่าอ่าเห็ดฟางช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะจะบ่ออกค่ะพี่น้องคะ ออกยากค่ะมีตั้งแต่เห็ดแนวอื่นเนาะ ยายจิ๋มก็เลยใส่เห็ดเข็มทองแทนค่ะ มะเขือเทศค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาล้างแล้วเฮาก็มาปาดค่ะ แบ่งปาดครึ่งปาดครึ่งเพื่อที่สิเอาไปใส่หม้อค่ะพี่น้อง พริกแดง เฮาก็สิ มาทุบค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มบ่ตำค่ะยายจิ๋มทุบเอาเลยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่หม้อค่ะ อามาปรุงกันค่ะ ใส่น้ำปลา คนอร์ ชูรสค่ะ ก็ใส่ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องคะ อาจจะใส่เกลือด้วยนิดหน่อยค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่อ่าน้ำพริกเผาด้วยค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะน้ำพริกเผาเพื่อที่จะได้เพิ่มรสชาติความหอมด้วยค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่กะทิลงไปค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบบักกูดกับผักชีต้นหอมค่ะ เป็นว่าแกงเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราใส่ผักไปแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้องคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ